สวัสดีค่ะ พบกับซีแล้วนะคะใน seaminn Channel ค่ะ วันนี้นะคะที่จะมา unbox นะคะ จะบอกว่าของเยอะมากทุกคนเกิน สิบ ชิ้นแน่นอนนะคะ วันนี้ทุกคนก็ดู unbox กันตาเปียกตาแฉะกันไปเลยนะคะ แล้วก็จะมาป้ายยาด้วยนะคะทุกคน ก็เตรียมตัวช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่นะคะของที่ซีช็อปนะคะ จะเป็นพวกของตกแต่งห้องนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้านิดหน่อยนะคะ แต่เสื้อผ้าคือจะโชว์ให้ดูเฉยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี try on ให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็ไปดู unbox กันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ ชิ้นแรกนะคะนี่นะคะก็จะเป็นกล่องสกินแคร์นะคะที่ซี pre-order มานะคะ จริงๆซีสั่งไว้นานมากๆแล้วนะคะ จนลืมว่าตัวเองสั่งนะคะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านที่ซีสั่งใน Facebook นะคะ เป็นแบบ pre-order ราคาจะบอกว่าถูกมากทุกคนแล้วคือซีซื้อกับคนนี้ตลอดเลยนะ ตัวนี้นะคะที่ซีซื้อมาเป็นเซรั่มแจฮยอนนะคะ ก็ทุกคนอาจจะเคยเห็นตัวครีมของแจฮยอนมาแล้วใช่ไหมอันนี้ซีลอง F มานะคะ เป็นอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ยังไงนะคะคอคอเดหรือคอเดหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ จะเป็น Dermo Pearl ที ทรี Ampoule นะคะ อันนี้นะคะ นี่เป็นเหมือนคล้ายๆเซรั่มนะคะ แล้วก็ทางร้านนะคะแถมมาให้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะซีซื้อมาในกลุ่มเฟซเนาะเดี๋ยวซีจะแปะชื่อเฟซให้นะคะ แล้วก็ราคาให้นะคะ โอเคค่ะ กล่องที่สองนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะซีแอบแกะไปแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรีบใช้นะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคนเป็นยาสีฟันแฮวอนนะคะ ที่ซีใช้แล้วชอบมากๆนะคะ คือซีใช้หมดไปแล้วหนึ่งหลอดเนาะก็จะบอกว่าใช้แล้วรู้สึกกลิ่นปากลดลงนะคะ แล้วก็มีความแบบ fresh อืม ก็เลยชอบใช้นะคะร้านนี้ก็ซื้อมาสองหลอดเป็นโปรโมชั่น ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ จากใน Shopee นะซีจะแปะลิงก์สั่งซื้อต่างๆให้ใน description box ข้างล่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้นะคะ เป็นซองๆนะ อันนี้ซีจำได้ก็คือเป็นกระเป๋าผ้าที่ซีพีมาอีกแล้วนะคะ ใน Facebook อีกแล้วนะคะ เออ มันเป็นเหมือนแบบเป็นร้านเปิดพีอะค่ะ ก็จำไม่ได้ว่าสั่งกรุ๊ปไหนไปนะคะ อันนี้ซีโอ้ยเขาแถมการ์ดมาให้ด้วยทุกคนน่ารักจัง เดี๋ยวไปแปะในห้องนะคะ แล้วก็ซีสั่งมาสองสีนะคะ เป็นสีขาวกับสีเขียวนะคะ นี่นะคะจะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายยาวๆแบบนี้นะทุกคน จริงๆอ่ะซีมีกระเป๋าผ้าคล้ายๆลายนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันขาดนะคะ ก็เลยซื้อใหม่ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสีเขียวนะทุกคน นี่แบบนี้เลย เอาไว้แบบใส่สะพายหลายๆ ได้หลายๆลุคนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ อุ้ย <laughs> ต่อไปนะคะก็คือกล่องนี้เลยทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะ ยังไม่มีของแต่งบ้านสักชิ้นเลยทุกคน คือมันก็คละๆกันไปอะนะคะ อันนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือลิปนะคะ นี่ เป็นของแบรนด์ Lip Ink นะทุกคนมีทั้งหมด สามสีด้วยกัน นี่เดี๋ยวสวอชให้ดูนะคะ อันนี้สีเบอร์อะไรเอ่ยสองศูนย์สองนะคะ เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดูกันนะ สีเดียวพอเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ โหทุกคน แพคเกจจิ้งเขาดูดีมาก นี่ อืม ลิปนะคะ เป็นกลิ่นแบบว่า ช็อกโกแลตนะทุกคน นี่นะคะ สวอชเนาะ สี สองศูนย์สองนะ เฮ้ย สวยมากทุกคน พอเกลี่ยแล้วจะเป็นแบบแนวๆนี้นะคะ แล้วก็เนื้อลิปเขาดีมากทุกคน อ่ะ ทาเลยละกัน โห ลิปเนื้อนุ่มมาก แล้วเนื้อลิปนะคะ ก็เป็นเนื้อเวลเวตนะ ที่แบบว่านุ่มมากทุกคน แล้วคือสีแน่นมาก ต่อไปนะคะ คือชิ้นนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ ซี สั่งมาใน IG นะคะ มันคือ canvas ระบายสีนะทุกคน แล้วคือแบบภาพน่ารักมาก คือมันมันคือระบายสีตามรอยตามเลขอะซีจะเอามาแต่งห้องนะคะ คือช่วง คือช่วงนี้ซีทำห้องใหม่นะทุกคน อันนี้นะคะคือ canvas ระบายตามสีเลขนะคะ ที่ซีสั่งมานะคะ ซีซื้อมาจากที่ร้านยินดีเดคอร์นะคะ จะบอกว่าทุกคน สวยมากแล้วคือแบบภาพใหญ่ด้วยนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาท จะบอกว่าราคาดีเลยนะ เดี๋ยวถ้าซีระบายเสร็จแล้วจะเอามาโชว์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ซีซื้อมาจาก IG นี้นะคะ ก็คือนี้เลยทุกคน พรมน่ารักมาก นี่นะคะ เป็นพรมเป็ดหรือเป็นพรมห่านนะคะ เขียนว่ายีสนะคะ น่ารักอะ่ะ เออ มันคือสีเขียวที่น่ารักมากทุกคน แล้วคือแบบ ผ้านุ่มมาก เดี๋ยวซีจะไปวางตรงหน้าห้องนะคะ นี่น่ารัก อันนี้ก็ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ IG ยินดีเดคอร์ค่ะ เออทุกคนเกือบทิ้งแล้วอันนี้นะคะ เป็นของแถมจากร้านยินดีเดคอร์นะคะ ก็คือ น่ารักก็ไปแปะห้องได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าขนส่งเขาไวมากนะทุกคนซีสั่งวัน อาทิตย์ไม่ก็วัน เสาร์นะคะ คือวันจันทร์ได้แล้วไวมาก ต่อไปนะคะก็คืออันนี้นะคะซีแกะ unbox ไปเรียบร้อยแล้วก็ดมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือเอ่อ diffuser นะคะของแบรนด์กลิ่นนะคะอันนี้ซีซื้อมาจากใน Shopee นะคะ จริงๆเขามีใน IG ด้วยนะ แต่ว่าซีกดมาจากใน Shopee นะคะ เพราะว่ามันมี flash sale พอดีนะคะ ก็เลย ซื้อใน Shopee ถูกกว่านะคะ ราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งชื่อให้นะคะทุกคน กลิ่นที่ซีซื้อมาเป็นกลิ่น Happiness นะคะทุกคน นี่ ซีจะบอกว่าทางร้านแพ็คของมาดีมากๆ คือแบบใส่ใจรายละเอียดที่สุดนะคะ ก็คือตอนที่ซีซื้อมันมีหลายกลิ่นใช่ไหมแล้วคือซีก็แบบไม่มั่นใจว่าแบบเฮ้ยกลิ่นไหนดีนะคะซีก็เลยแบบ ไปสอบถามไปคุยกับทางร้านนะคะ ว่าเออซีชอบแบบกลิ่นแบบ floral floral แบบกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยซีควรซื้อกลิ่นไหนนะคะ ก็คือทางร้านก็แนะนำ กลิ่นเอ่อ happiness มานะคะ จะเป็น ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นกลิ่นของพีชนะคะ แล้วซีก็ขอ tester มาด้วยนะคะ ทั้งหมดสี่กลิ่นเนาะ เอามาไว้ดมนะคะ ว่าเผื่อจะชอบไปตามกลิ่นอื่นนะคะ ก็ดมจากที่ดมๆมาแล้วทุกคนซีชอบกลิ่นออกซิเจนมาก เป็นกลิ่นที่สะอาดสะอาดสดชื่นแบบว่าไม่ได้ไม่มีความหวานอะอันนี้ยังแบบเป็นกลิ่นแบบสดชื่นมีความหวานใช่ปะแต่ออกซิเจนคือแบบหอมสบายจมูกมากทุกคน คือร้านอะแพ็คมาดีมาก อันนี้ขนาดซีแกะแล้วนะทุกคนนี่ทางร้านแพ็คมาแบบนี้นะ แล้วก็มีป้ายห้อยนะคะ ร้านกลิ่น นี่ นี่นะคะ ดีไซน์คือเขาเป็นแบบเรียบๆนะคะ วางไว้ที่ห้องก็ตกแต่งห้องได้นะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมด้วยทุกคน คือซีชอบมาก นี่นะคะจะเป็นกลิ่นของ diffuser นี้นะคะ ก็จะมีเป็นหลักๆก็คือ peach strawberry apple หรือว่า musk นะคะ นี่ ก็ใครสนใจก็ไปดูใน IG แล้วก็ไปดูในไอ Shopee ได้นะคะ ต่อไปนะคะกล่องนี้นะคะ ก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอดทนไม่ได้นะคะ ก็คือสั่งแล้วคืออยากได้กลิ่นอ่ะ ก็เลยเปิดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเทียนหอมนะคะของแบรนด์ Saran aroma นะคะ อันนี้นะคะ จะบอกว่าเขาก็ร้านนี้เขาก็แพ็คมาดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ซีก็ซื้อมาใน IG นะ เดี๋ยวแปะ IG มาให้นะคะ แล้วก็ทุกคนทางร้านคือน่ารักมาก มีแบบการเขียนการ์ดแล้วก็มีวิธีการใช้อะไรยังไง มีกลิ่นอะไรให้ด้วยนะคะทุกคน มีแบบแจกอะไรกระดาษกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก อะไรแบบนี้นะคะทุกคนดู แล้วคือการ์ดอันนี้น่ารักมากทุกคน ดูสิ Have a nice day นะคะ น่ารักมากซีนะคะ ซื้อมาทั้งหมด สาม กลิ่นด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นแรกคือ Majestic Breeze นะคะ กลิ่นจะเป็นแนว fresh fresh ออกแนวสบู่สบู่นิดนึงนะคะ ไม่ fresh มากสบายจมูกนะคะ แล้วก็ทางร้านนะคะ ทุกกล่องนะคะ ก็จะมีตัวไม้ขีดมาให้ด้วยนะคะทุกคน นี่น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะคือกลิ่น Spring Flowers นะคะ นี่ คือซีเป็นคนที่บ้าเครื่องหอมมากๆนะคะทั้งเทียนหอม diffuser หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยชอบหมดนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นออกแนวเย็นๆ สดชื่นผ่อนคลายมากกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้จะออกแนวแป้งๆนะคะ อันนี้จะออกแนวสดชื่นผ่อนคลายนะคะ หอมดีนะคะ Spring Flower แล้วทุกคนที่ซีเลือกซื้อแบรนด์นี้นะคะ ก็เพราะว่าซีไปอ่านมานะคะว่าคือเขาอะนะคะ เขาใช้ไข่จากรำข้าวนะคะ มาทำเป็นเทียนหอมนะทุกคน ก็ปกติไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนใช้นะคะ จะเป็น soy wax ซะมากกว่าเนาะที่เห็นเห็นเนาะแล้วก็ เออลองดูนะคะ เป็นแบรนด์คนไทยนะทุกคนก็สนับสนุนกันนะ อันนี้นะคะเป็นกลิ่นสุดท้ายทุกคน เป็นกลิ่น Simply Radiant นะคะทุกคน อันนี้นะคะซีซื้อแบบขนาดเล็กมาลองดูนะ ก็จะเป็น เล็กๆแบบนี้เลยทุกคน อันนี้จะมี เหมือนกลิ่นข่า ตะไคร้อะไรพวกนี้ขึ้นมาหน่อยนะทุกคน เอออธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ซียังไม่ค่อยเก่งเรื่องกลิ่นเท่าไหร่แต่ว่าชอบซื้อมากนะคะ เพราะว่าเป็นชอบเป็นคนที่ชอบอะไรหอมๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสซีจะทำฮอเทียนหอมนะคะ ก็คือซีมีเยอะมากก็เลยจะมาเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าซีมีอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของแบรนด์คนไทยใน IG อะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คืออันนี้เลยนะ อันนี้ซีจำได้ว่าซีซื้ออะไรมากำแพง สาม ดี นะคะทุกคน แบบเป็นอิฐเนาะ นี่นะคะทุกคนซีซื้อมาทั้งหมด สองแผ่น นะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ อู้ใหญ่มากซีจะเอามาแปะห้องนะคะ ก็แต่ว่าทุกคนทำไมมันบางจังเลย <laughs> บางมากนะคะ ไม่คิดว่ามันจะบางขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็ซื้อใน Shopee นะคะ ไม่แพงราคาแผ่นละสิบห้าบาทมั้งอืม ค่าส่งยังแพงกว่าอีกอะ <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะก็คือ <laughs> อันนี้เลยกล่องใหญ่สุดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น <coughs> เป็นต้นไม้ปลอมนะคะ เป็นต้นไทร อืมต้นเออเป็นต้นไทรหรือต้นสักต้นอะไรสักอย่างนะคะ ที่ ซีซื้อมาในกลุ่มเอ่อของตกแต่งห้องมินิมอลนะคะทุกคน <laughs> อันนี้นะคะคือต้นไทรที่ ซีซื้อมานะคะ ขนาด หกสิบเซนมั้งคะสูง นี่นะคะ เราก็มาจัดแต่งใบเองนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับกระถาง แบบนี้นะคะ เป็นกระถางพลาสติกนะคะ แล้วก็ จะแถมอันนี้มาด้วยนะคะ เป็น หินนะซีซื้อมาราคา สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ ได้เยอะมาก แล้วก็ซีก็เลยสั่งแท่นวางมาด้วยนะคะ ให้มันดูสูงขึ้นนะ อันนี้ซีซื้อมาเพิ่มประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วก็อันนี้เขาให้อะไรมาด้วย อ๋อ ให้ยางมัดผมมาด้วยนะคะ โอ้ เสียงเป็นอะไรเนี่ย อันต่อไปนะคะ ก็คืออันที่ซี ใช้ไปแล้วนะคะทุกคน ก็คืออันนี้เลยทุกคน สลิปเปอร์หน้ายิ้มนะคะ สีส้ม น่ารักไหมแล้วคือนุ่มมากนะคะทุกคน อันนี้ซีซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ร้าน Calling Brown นะคะ ราคาไม่แน่ใจเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ซื้อแจกันนะคะ แล้วก็มีดอกทิวลิปมาด้วยนะคะ แจกันนี้ซีซื้อมาตอน flash sale นะคะ เหลือร้อยกว่าบาท แล้วก็ทิวลิปก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ ก็คือน่ารักดีเนาะ เออ รู้สึกรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบทิวลิปที่ค่อนข้าง เหมือนจริงอยู่นะ ก็คือเอามาแต่งห้องนั่นแหละทุกคนเนาะ ก็ทุกคนมาถึงสองถุงสุดท้ายนะคะ โอ้ยหนักนะเนี่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะที่ ซี เอฟ มานะคะ ก็ เอ๊ะจะเปิดเลยดีไหมนะ โอเคจะยังไม่เปิดดีกว่า เอาไว้ไปดู อี พี สองนะคะทุกคน เป็นแบบเสื้อผ้าล้วนๆเลยนะทุกคน นี่ ใหญ่มากหนักมาก อันนี้นะคะทุกคนซีกระจกซีซื้อที่ร้านมิลเลอร์นะคะ ก็คือจะเป็นร้านที่ขายแต่กระจกโดยเฉพาะเลยนะทุกคน แล้วอันนี้ซีซื้อมาในราคาที่ถูกมากนะคะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นขนาด หนึ่งร้อยหกสิบคูณสี่สิบ นะคะ จะบอกว่าถูกมากทุกคนเทียบกับเวลาเทียบกับร้านอื่นถือว่าร้านเนี้ยถูกสุดแล้วนะคะ เพราะว่าซีเป็นโปรพอดีนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือส่งฟรีได้ฐานฟรีด้วยนะคะ แล้วคือที่ร้านบริการดีมากทุกคนแบบว่าส่งวันเดียวถึงแล้วคือแบบมีประกันอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะทุกคน แล้วคือแบบกระจกดีมากก็คือซีชอบกระจกนี้มากนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยทาเวลาเราดูกระจกส่องกระจกเนี่ยก็คือเราจะดูสูงมากทุกคน <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ unbox ทุกคนซีหวังว่าซีจะป้ายยาให้ทุกคนไปช้อปปิ้งกันเพิ่มนะคะ เพราะว่าซีเองก็ล้มละลายมากนะคะ เดือนนี้นะคะช็อปไปเยอะมาก ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะใครอยากให้ซีทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ซีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนดูสภาพ <laughs> ที่ซี unbox นะคะทุกคน เยอะมาก เละมากนะคะ
Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains.